มาสด้าสอง ปี สองพันสิบสอง อาการ แอร์เย็นสู้แดดไม่ได้นะครับ แอร์เย็นสู้แดดไม่ได้ คลัตช์คอมแอร์ทำงานปกติ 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 พัดลมระบายความร้อนทำงานปกติ เนี่ยครับอุณหภูมิ ที่วัดจากช่องเป่าลมแอร์ ได้ สิบเก้าจุดสาม องศา อุณหภูมิที่เป่าออกมา เลขสองหลักสองหลักแบบนี้ มันจะเย็นสู้แดดไม่ได้นะครับ ว่าอุณหภูมิ สิบแปด สิบเก้า เป่าออกมาจากช่องลมแอร์มันจะมาบวกค่าความร้อนของแดด กระทบหลังคา บวกห้องโดยสาร บวกเบาะบวก โหลดจำนวนผู้นั่งโดยสาร ถ้าเลข อุณหภูมิที่เป่ามาจากช่องลมแอร์เป็นเลข สิบแปด สิบเก้า องศาแบบนี้ จะเย็นสู้แดดไม่ได้ คือถ้าจะให้แบบเย็นสู้แดดเดือนเมษาพฤษภาหน้าร้อนเมืองไทยได้ต้อง เป็นเลขอุณหภูมิ ที่วัดจากช่องเป่าลมแอร์มาเป็นเลขหลักเดียวนะครับ น้ำยาแอร์มี น้ำยาแอร์ในระบบมี คอมแอร์ทำงาน แต่เย็นสู้แดดไม่ได้ เนี่ยคอมแอร์ทำงาน น้ำยามีแต่อาจจะไม่เพียงพอต่อการทำความเย็น ด้านไฮต่ำหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวจะทำการตรวจเช็คหาจุด ของอาการนี้ มาสด้าสองอาการแอร์เย็นสู้แดดไม่ได้ เติมยาแอร์ได้อยู่ประมาณ เกือบปีหนึ่ง น้ำยาแอร์ก็ลดลง น้ำยาแอร์ลดลงแต่น้ำยาแอร์ในระบบยัง ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำยามันไม่เพียงพอต่อการทำความเย็น รั่วครับนี่ครับ จุดนี้รั่ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ Mazda สอง เจอสาเหตุ ก็จะทำการเปลี่ยนคอยล์เย็น แล้วก็ เปลี่ยน thermo expansion valve หนึ่งตัวเนื่องจากของรถ บอกว่ารถมีอายุการใช้งานมาหนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่ากิโล เอ่ออะไรชิ้นไหนที่ สมควรต่อ อายุการใช้งานก็ให้เปลี่ยนไปเลย แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่ง คือแผงคอนเดนเซอร์ นี่ครับ รถ น่าจะเคยชนมา แผงโค้ง เนี่ยด้านนี้ชัดๆโค้งเลยครับเนี่ย รถน่าจะเคยชนมา แผงโค้ง เกือบจะ เกือบจะแตกแล้ว แล้วก็ ฟิน ฟินต่างๆของแผงคอนเดนเซอร์ ล้ม เนี่ยครับล้มหมดเลยครับ เนื่องจากว่าถูกถูกสะเก็ดหิน ล้ม ถ้าฟินล้มแบบนี้ ลมมันจะไม่ผ่านครับเนื่องจากว่าฟินมันล้ม ล้มทับทางลม มันจะไม่มีช่องว่าง เนี่ยส่องแดดอย่างเงี้ยครับ ช่องว่างมันจะน้อยน้อยมาก คือมันจะ ทำให้การระบายความร้อนไม่ดีเนื่องจากว่าฟินมันล้มแล้วมันขวางขวางทางลม มันจะทำให้ความร้อนสะสมในระบบ ถ้าความร้อนสะสมในระบบเนื่องจากว่าแผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนไม่ดีก็จะทำให้แอร์เย็นไม่ฉ่ำด้วยแล้วก็สองจะทำให้อายุการใช้งานของพวก คอมเพรสเซอร์และ ท่อทางเดินน้ำยาแอร์ที่เป็นสายยาง เสื่อมสภาพ ก่อนเวลาควรแล้วก็พวก ลูกสูบเสื้อสูบของคอมเพรสเซอร์ ก็อาจจะเกิดความร้อนสูงเกิด เพจอาจจะหักเสื้อสูบอาจจะ ลูกสูบอาจจะ ชำรุดเสียหายได้ ฉะนั้นเคสนี้ก็จะ มีเปลี่ยน แผงคอนเดนเซอร์ เปลี่ยน evaporator หรือตู้คอยล์เย็นที่มันรั่ว แล้วก็ เป่าฝุ่น ทำความสะอาดแผงหม้อน้ำ เปลี่ยนโอริงผิวสาย ชดเชยน้ำมันคอมไปหนึ่งร้อยยี่สิบซีซี แล้วก็จะมา vacuum เติมยาแอร์ เรามาดูว่าจะทำความเย็นได้เท่าไหร่นะครับ หลังจากประกอบอะไร ระบบเสร็จเรียบร้อย vacuum เติมยาแอร์ชดเชยน้ำมันคอมเสร็จเติมยาแอร์ตามสเปคโรงงานผู้ผลิต ค่าเกียร์ที่ได้ด้าน low โห สุดยอดปกติ อันนี้พัดลม step สองทำงาน ความความร้อนจะลดลง เมื่อพัดลม step สองทำงานพร้อมกับคอมแอร์ ทำอุณหภูมิได้วัดจากช่องปรับลมแอร์ เจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ต่างจากเมื่อเช้ามากเมื่อเช้า สิบแปด สิบเก้า องศา โอเค เคสนี้ก็ส่งมอบงานได้ครับผม